ประวัติความเป็นมาของหินคอน จากตำนานเล่าขานของชาวบ้านแม่ลายและแม่กำปอง สมัยก่อนที่ตรงบริเวณนี้ เป็นทางเดินเก่าของม้าและวัว และเมื่อเกิดเป็นเส้นทางจึงมีชาวบ้านเดินสัญจรไปมา เมื่อเกิดเป็นเส้นทาง เจ้าหน้าที่ของรัฐจึงเข้ามา เพื่อจะทำถนนเข้าหมู่บ้านให้กับชาวบ้าน พอตัดถนนเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่หินตั้งอยู่ บริษัทรับเหมาได้ใช้รถแมคโครขุด เพื่อที่จะผลักหินคอนให้กลิ้งลงไปในลำธาร แต่ผลักเท่าไรก็ไม่ได้สักที สิ่งที่ปรากฏให้เห็นกลับเป็นว่าปากของรถแมคโครนั้นหักบิ่น แล้วคนงานที่ขับรถแมคโครนั้นก็ไม่สบาย ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ จนกระทั่งคนงานที่ขับรถแมคโครได้นำธูปเทียนดอกไม้และอาหารเพื่อมาขอขมาหินคอนนี้ จึงหายจากการเจ็บป่วย หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ของหินคลอนนั้นยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ชาวบ้านแถบนั้นยังเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหินคลอนว่า ผู้ใดที่เอามือไปผลักที่หิน ถ้าหินเกิดการคลอนมาก จะเป็นผู้มีบุญมาก ถ้าหินนั้นคลอนน้อยก็จะมีบุญน้อย ก็มีบางคนที่ผลักแล้วหินนั้นไม่คลอนก็มี ทั้งๆที่เมื่อใครได้ไปผลักหินนั้น จะน่าจะคลอนเพราะบริเวณที่หินคลอนตั้งอยู่นั้น ไม่ได้อยู่ติดกับพื้นดินจนแนบแน่น ถ้าผู้คนที่ไปผลักก็น่าจะผลักให้ตกลงไปในลำธารได้ง่ายดาย แต่จริงๆแล้วไม่เป็นเช่นนั้น อาจจะเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหิน นั่นก็ได้ เมื่อเราไปสัมภาษณ์อุ้ยคนหนึ่งชื่ออุ้ยทา อายุ แปดสิบสี่ ปี ที่บ้านแม่ลาย อาจจะเป็นคนสุดท้ายก็ว่าได้ที่จะรู้เรื่องของหินคลอน เรามาฟังเสียงของอุ้ยทากันนะคะ
ก็มาถามนะหินค้อนนี่เป็นจะได้
เจ้า
เจ้า
เปิ้นหมายเงินคำว่า
อยู่ไหนมานี่นี่
มัน
เนี่ยการที่
ปูนครับ
คำ
แมว
เงินคำเปิ้นฝังก็ไม่หวกลายห้อยพวกเนี้ย
ปูนบ้าน
ปุ่น
ไม่ปีเป็นอะไรอ่ะ
นี่เขาเรียนหนังสือกัน
ไม่ปีก็ไม่หวก
เจ้า
ปูน
นะกันเนาะ
ขึ้นมาซอกเป็น
เจ้า
ไม่ปีอ่ะ
เป็นของโบราณเนี่ยแล้วเขา
ผมไม่ปีก็ไม่หวกนะแต่ไม่หวกแดงลายห้อยก่อ
เขาได้หินตั้งแล้วคนประวัติหินตั้งมันอย่างไรอย่างไรเองอะ
เปิ้นได้ไปหมดละ
แล้วมากำมันหาดูอีหาดูอีสอนมันแบบไปคุยงานหูดีมันเข้ากว่าลุงไปทำไมอะ
เปิ้นไปพุทธ เปิ้นมีอันนี้เปิ้นหู้เปิ้นมีบัตรขายอ่ะ
เจ้า
เออวันนั้นนะ
แล้วเป็นว่าของ
ถ้า
มีล้อไปเงินหรอก
ของเปิ้นจัดแล้ว
เจ้า
แล้วเปิ้นมาเอาคืนเนี่ย เป็นแต่นั้นเนาะ
อ๋อ
อืมเปิ้นน้อย
เหมือนอย่างกับว่า
แล้วเปิ้นมีบัตรถาเปิ้นอ่านพอโอ้ เปิ้นเอาไม้หวกหมายลายห้อย แล้วขุดลายห้อยปดโต
อืม
ได้ถึงองค์เหมือนเล่นเนี่ย
อืมอืม
เปิ้นคนก่อนเปิ้นเอาใส่องค์ฝังเนาะ
พุทธคนเงินค้ำไม่นะเพื่อเอาฝังไงเนาะเจ้า
เงินคำกับแก้วอย่าง
ก็น่าแปลกนะ
แล้วเปิ่นเอามา
อายุด้านนี้นะ
เนี่ยหินค้อนเนี่ย
แล้วเปิ่นคุด
เออยัง
แล้วมา
มัน
ไม่จะ
ฝัง
สัจจะนะ
สิ้นอ่ะ มันจะเปิดกับเรื่องหรอก
ลองยกมือไหว้มันนะสัจจะนิฐานนิ้วเดียวก็คอนงูงูนะ
เขา ตั้งใจเขา เอา
นิ้วเดียว
ที่
เขาอยู่อีอยู่อี
นะ
อายุ
บักไคดินน่ะเขานิ้วอยู่อีดินแหงเขาอยู่เนาะ
เราก็ดิ้นนะ เออ เราอีนี่ให้จัดเองอ่ะ
อืม
อืม แล้วก็ประวัติประวัตินี่มาจากตังใดแต่เจ้า
มัน นะ
ตาอันตาได้ได้ทราบประวัติจากไหนเจ้า
มันมาจากคน บักเก่ามาเดิมนะกะโอ้เขาฟังพอตุ้ย
อ๋อ ปอตุ้ยเนาะ
พอตุ้ยพ่อนะ
พออุ้ยของกำ
อ๋อ
เออ
ปอตุ้ยเป็นป่อป่อตาตาทาเนาะ
ขนาด
พ่อ
เพิ่น
อ๋
นั่น
รู้ว่าอันของนี้ในที่ห้อง
อ แล้วเปิ้นเล่า
เราเปิดเล่าให้ฟังนะ
สืบประวัติกันมาเนี่ย
เปิดมาย่าให้ให้หรอก
งัดเอาเล็กมันงัดอ่ะที่มันลงอ่ะ
เจ้าเดี๋ยว ประวัติเริ่มเก้านี่หมายถึงว่า
แล้วก็รีบไปฝันนะ
เอ่อเปิ่นไปขุด
พอดีมันงัดเลยนะไปฝันที่รับ
เปิ่นไปขุดเงินขุดทองนี่เนาะแล้ว
เปิด
ได้มา
มาฝัง
เสาะเงินเสาะทอง
ไม้อ่ะ
อ๋อ
ท่าน
แล้วก็
พูดถึงหินนี่มันนับถือกันมาเมื่อไหร่
หยา เป็นงิ้ว
เออ
อ่าเป็นงิ้วเนาะ
สร้างค้อนนี่ล่ะ
ก็แล้วอ่ะ
เนี่ยเปิดว่า
กำเรือ
มันมี
ป่านั้นรวย เป็นแก่เดียวเนี่ยกะ
มันมีบัตรขาที่มันมันอ่านว่า
อืม
โอ้
มานี่
มีหลายห้อยบน
ที่เปิ้นนับถือกันนี่เปิ้นได้
แล้วก็
เจ้า
องค์
ฝันว่าอันบอกเลข
นี่
ที่บ้า
เจ้า
มีแต่ขุดได้แต่องค์
หวยเออพอทุกแก่แล้วซื้อเอาแปลงนั้นอย่างมาตั้งเป็น
แล้วยังพูดถึงห้วยบ้านก้า
ห้วย
ห้วย
ราคาเนี่ย
บ้านก้าเนาะ
บ้านก้าเนี่ยมัน
อ๋อเปิ้นที่เปิ้นนับถือกันแท้ๆนี่เปิ้นมีอิทธิฤทธิ์อย่างคือว่าอย่างใดเปิ้นมีคน
มันอยู่ในดิน มัน มันเป็นตาดเป็นตาด
คือว่าไผไปที่หั่นก็ไปงัดอย่างเปิ้นบ่สบายอย่างก็
เลี้ยว ขุดไปตาน
อืมนั่นแหละ
อ่า
อ๋อ
ก็มีอย่าง
นั่นครับ
อ่า
แถมตาน
แล้วก็ ทุกคน
ก็มีอย่าง
บ้านเนี่ย
แถมตานมาได้ละจะล่ม
บาง เที่ยวห้องไปเที่ยวห้องเนาะ
ยั่ง
อ่า
ไปนอนเนี่ยนะ
แต่ตัวว่านะ
ก็มีกัน
อ่า
ยั่งไปคืนเมื่อ
คนเข้าหัวใจอ่ะบอกคือนอน
อืม
อ่า
ว่ะ
เออ
ก็จะ
คือง่ายว่ะ
พอสักกี่ปีอะ
นอนท่านน่ะ
เออ
อืม
จะมาหันเนอ
อ๋อ
เออเสียมาตายเฮียเฮีย
อืม
มาได้มาสักคำตายไปเหีย
ชื่อพี่ได้ไงเออ
อืม
อันนี้เขาว่าเขาไปหนตั้งเขาไม่โคอยู่จะลงเนี่ย
เนี่ยเขาว่า
ไม่โคอยู่ปากบินบ่เนี่ยโดนว่าว่า
เอ๊ พอไปโดนคนจุกเกิมไปนะ
กันแล้วไม่โค
อี
มันนึกว่าของ
หินนี่
ได้อะ
เออใครไม่โคอยู่จ้ะ
ผู้ประวัติยังไง
เออ
หมดลง
ลงอ่ะ
ถ้าใครเล่นมันนะ
เออไม่โคก็ที่ที่แบบอะ
ต้อง ยกมือไว้
อ่า
อย่างก็เอาแปลงดอกได้หมดเนาะ
เจ้า
เอาดอกไว้ยกมือไว้แซ่อธิษฐาน
มันเย็นได้เย็นว่าเนาะร้อยเนาะ
ขอให้หินนี่คอน
อืม
ที่มันจะเย็นสุดปีก็ฮะ
นี่ยังดีนะ
ฮะ
เอามือนิ้ว
เย็นสุดปีก็ฮะ
จะพูดเลยเยอะ
เดียวเนี่ย นิ้ว
ผมพูดมันมาเย็นอย่างนี้มันมาเย็น
ฮะ
นิ้ว
อืม
อย่างนี้ได้
ไปแล้วยกมือยกมือ
ป่าเฮาได้มันเย็น
แหงไปแหงไปทีเดียว
ประเดี๋ยวนี้เย็นสุดปีก็
เออ
เลี้ยว
หน้าหนาว
กันหน้าหนาวก็ได้มันเย็นนะ
อ่าหน้าห้อนกับห้อนเราเนี่ย
เอา เอาหญ้าเพี้ยเขาเขาเขาว่าเออคนนี้มา
เออ ถ้าเดือนเจ็ดเดือนแปด ตั้งลงไปห้อน
จะพาพวกเขาพวกมาหลาย
อ๋อมันห้อนกับมาเต้ากับพุ้นผมว่า
เจ้า
เออมาเต้าอ่ะ
ๆมาพอแล้ว
เออมันห้อน
เดี๋ยว
ยู่เล่น
ห้องมันก็
บ้านเอ๋ฮะ
นี้
เย็นนะ
อยู่นี่
เอออย่างนี้เพื่อน
อันเนี้ยประวัติของหินคอน
ฮะ น้องเหรอ
อ๋อ
เปิดคือแต่พระทุยเพิ่นมาย่าให้ใช่หรอ
เนี่ย เฮียไปกันกันนั่นก่อนจัก
เจ้า
เออ
เพิ่นว่า หินคอนขาโคมน้ำนี่มัน ธรรมดามันมีมาเมินอะ
อ่า
แล้ว เขา
ของงูมีในนี่นะ
ค้อนคอนเนี่ยเขายัดเขาบังคือเว้นมันยังเว้น
ใน อัน ก็ผาความน้ำนั่นน่ะ
อืม
เนี่ยก็เดี๋ยวเนี่ย
มันยังแบบเว้น
เปิ้นเปิ้นเปิ้นมา
ไปอยู่
ไปฮื้อรู้ว่า
มาอันนี้หินอีกเหรอ
เดี๋ยวนะก็
เปิ้นมาอัน
ไอ้บอลและเข้ามันหรอก
เอ่อระเบิดหินอีกเหรอเจ้า
ปากความน้ำมัน
ไอ้ผา
หินคอนเนี่ย
ปื้นมันน่ะ
รอดนั่นน่ะ
ฮะ
เออผาน้ำรอดนั่นแหละ
ผารอดไปเหี่ยวแล้วละ
เปิ้นถึงเป็นหินคอนเนี่ยเจ้า
อื
มาแล้วแต่ละ
ม อ่ะ
บ่ใจเนาะ
ไม่ใช่
บ่ใจเนาะ
ไอ้บักก้ารอดก้าหัน
อันเตียน
น่าว่าเขากลัวนะ
ที่หินที่ตั้งที่เขา
เขาเข้าไปพอแล้ว
หาความน้ำนี่นะ
ต้องมันนี่เนี่ย
เจ้าที่ที่ตั้ง
ตั้ง
มีแต่
ได้นี่เพ่อหยัง
บนนั้นมีเจ้าของ
เนี่ย
ขอนไม้เอามาเย็นได้
อ๋อมัน อยู่ตื้อ
หมายได้
เย็นว่าเนาะ
ขอนไม้นะนี่นะ
งูเหลือมสามสี่ตัวมาเล่นมาเล่นน่ะ
มันอยู่ตื้อขอนไม้น่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนนี่
อยู่อยู่หลังถ้ำนะ
นะ เออ
ก็เดี๋ยวนี้อยู่
อ่า
หลังเป็น
ละ
เดี๋ยวนี้หัวถ้าเขาเข้าไหลนะ
ถ้ำว่ะ หาคนน้ำ แล้วงูเหลือมเนี่ยนะ
มีละ ก่อนมันมีไผ่เข้าหรอก
แล้ว คนทั้งหลายว่านะพ่อก็บอกเข้าหาท่านแล้วเขาว่าเข้าพอแล้ว
มี
มีแต่เป็นความจริง ตึงกองกันงานอยู่ให้อะ
ที่ไหนเจ้าที่ที่ถ้
ที่ที่ห้ามรอดนะ
เออเตือน
ที่ที่ผาน้ำหลอดอะนะ
ผ่านน้ำรอดนะ แล้ว เขาบอกใกล้ ข้ามไปพอ จังไปสะดุ้งว่ะสะดุ้งเราแบบสบายว่ะสะดุ้งงูนั่นนะ งูเหลือมไหมเนาะเฮ้ย มันตัวใหญ่อ่ะ แล้ว บานี่มันให้ช่างกลิงกราด
อืม
มันว่า เป็นที่ไปให้ข้ามไปพอมั้ง นี่มันไปขุดปุ่นนะเตียน ปางถิ่นเปียง
อืม
ทันทีมันต้นมะขามหลวงเหมือนกัน
โอ้แม่
มันไปขุด
ปิดละเมืองละ
เรียกว่า
มันได้
โอ้
เดี๋ยวจะ
เชื่อมเป็น
มือตักหน่อย
จะถองละ จะถองเงินถองคำละ เป็นก้อนหิน
เอามะนาว
เป็นดินที
ที่เอากับอุ่น
มันยกกทับยกกทับ
มะนาวตัก
แล้วข้างที่จะถองนะจวบละจวบองค์ เจ็บต้อง
เออเก็บ
ยับอะไรล่ะ
นี่ไว้อะกะ
อืม
ปีกมาเลยหาดเนี่ย แล้วมาถามเขามาเขามาถามมัน เมื่อมันมาสายนะมันมอง
นี่ได้
ก็ลายห้อยฮะนะ วัดทางน้ำแม่ไปเด้อ สามวัดตกขั้นกับมันมีฮะนะห้อยเขาคุดกับมีฮะนะ
อืม
แล้วมันเลยมาตายอ่ะ
ไปยัง
แล้วแล้วหินตั้งนี่เอ่ออะไรอย่างก็เอ่อ
เออเนี่ยทำมันอยู่ตรงนิ้วบน
ตีตีตั้งนี่มา เมินหรือยังเจ้า
โอ้
เออ
เหมือน หน้ากาเขา
เมินเลย
เขามาถามนะ
โอ้ ค่อยลุก
โอ้
ไปผูก
เปิ้นจะเอาของ
ไปไปผูกไอ้
ไปเป็นของเปิ้นเหรอไปได้ยัง
ไอ้คำเนี่ยคำก็
อืม
บอก
เอาอันนี้ก็เอาหมอน
เออไม่ได้ละทอมแหละเอานี่ลวด
ที่เปิ้นมาหมายเขตหมายแดนนี่นะเปิ้นเอาเป็นของเปิ้นบ่ได้หรอก
อืม
บ่ได้
เออนี่ก็ลวดไปอ่ะ
เปิ้นมีเจ้านายรักษา
หมู่หมู่ที่มาเซอร์เวย์หมู่อย่างเนี้ยหมู่อันจังราชการเพิ่นจะมาเอา
ไปนี่อ่ะเมื่อคืนนี่ก็ ไปกว่า
น่าน่ะ
ก็บ่ได้อะเนาะ
บ่ได้
จะมาขุดมาหยังก็บ่ได้เนาะ
โอ้บ่ได้ จะมา
ห้ามย้ายอะเนาะทำนองห้ามย้ายเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
เขาลวดมันกองแล้ว
อยู่ที่ชัดทิศจะ
อืมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามมาย้ายเด็ดขาดอะเนาะ
ห้ามง่ายบนนะเหรอ
อ๋อ
เขาจะมาตั้ง
ไป ฉันไม่กินข้าวมา
วัด
แล้วประวัตินี่ตะกี้ตาตาบอกแล้วอย่างก็เจ้าว่ามาจาก
นะ
มาจากไหนก็ประวัติของหินหินตั้งหินคอนหินศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า
เที่ยวโลกเราไปได้หรอ
เป็นสร้างช้อนเป็นซ้อของ
สร้างทอน
นี่
เป็นงิ้วนะ
ต้องไปใหญ่เขา
เออเป็นเงี้ยว
ชื่อมันว่าสร้างทอน
สร้างทอน เป็นเงี้ยวอีกอะ
เป็นงิ้ว
เป็นเงี้ยวเปิ้นมาขอเปิ้นมาดูหยัง
เปิ้นมาเสาะทรัพย์สมบัติน่ะ
อ๋
ทีนี้
อืม
อ
เปิ้นมาชวนผีตายพ่อตุ้ยนะ
อืม
แล้วผีตายพ่อตุ้ยก็มาตุย
อ๋อ
มาตุยเปิ้นยาแล้วเปิ้นอู้ผู้พ่อฟัง
อ๋อ อืม
เปิ้นว่าแล้วพ่อหนึ่ง
อืม
สิ่งจำดีสิ่งจำเนี่ยตึงไม่ได้จดนะจำมา
อืม อืม
ห้วยบันก้านี่มันเป็นยังไง ไปมีมีฮันตี มันอยู่ในถ้ำห้วยบันก้า เราไปถามเขาตอนนั้นหมูที่
อ๋อ
คนที่เขาอยู่ฮะนะ โอ้ ตัดได้หมูที่ มันมีห้อยเป็นคุดล่ะ แล้ว คนที่บ่ฮู้ที่นั่นก็ตายไปเหรอ
อืม
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นประวัติเลยบ่ฮู้อย่างเพราะเพราะคน
เอ้ย
คนที่ไปซ่อหาประวัตินั่นคือเปิ้นตายไปก่อนแล้วเนาะ
มันตายไปเหรอ
อ๋อ
ใครเป็นคนเอามากับบ่ฮู้
แล้ว
อืม
พี่ตายผู้ตุ้ยเป็นมา ถ้าเพิ่น บ่าตายนี่
แต่เห็นมานานแล้วอ่ะแต่แต่มีมานานแล้วอ่ะเนาะ
เปิ้น เปิ้นถึงจะมา
เปิ้นห้องเปิ้นห้องบ้าน
มา
เปิ้นบ้องเปิ้นห้องห้วยบ้านก้าอ่ะ
ห้วยบ้านกะ
ห้วยบ้านก้าอ่ะเนาะ อ่ะก็ตำนานมันก็อยู่ตึกตึกห้วยบ้านก้าเนี่ยนะแต่คนที่จะมาเล่าประวัตินี่ตายไปก่อนเนาะ
มันน่ะมันมันจำได้เนาะ
อ๋อเจ้า
ชื่อมันผู้อ้ายเล่
อืม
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 ตามันเล่
ชื่อชื่อชื่อลุงไอเล่
อืม
ชื่อ
แล้วมันลงนะมันหู้ประวัติหมดอ่ะ
ลุง อืม ไอตาเลนะกะ
มัน เออมัน
ไอไอเล่ไอเล
ตามันเละ
<laughs> อ๋อแปลว่าเป็นอันก็ตึกตีลุงไอเล่ตีตายไปแล้ว ตาตาตุ้ยก็เลยสืบอัน สืบกำอู้จาก อ่าจากที่ไผเล่านะ ที่เงี้ยวเล่าเนี่ยยังเหรอ
อืม
แล้วก็อันถึงมาเล่าให้ตาฟังเนี่ยเนาะ
ไอ้เล่เนี่ย
อ๋อเจ้าเจ้า
ในขณะที่เราได้ไปสัมภาษณ์อุทานั้น อุทาได้รับบาดเจ็บจากการล้ม จึงไม่สามารถลุกขึ้นมาเล่าถึงตำนานหินคอนให้เราฟังได้อย่างเต็มที่ ส่วนหินคอนนั้นมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร รอบหิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร